รู้กันหรือไม่ บุหรี่และบุหรี่ไฟฟ้าตัวร้ายทำลายสิ่งแวดล้อมอย่างไรบ้าง ทั้งทำร้ายคนรอบข้าง และคนที่เรารัก รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงของเราอีกด้วย
ว้ายเหม็นเหม็นเหม็นเอาออกไปเหม็นโอ้ยไม่อยากอยู่ใกล้เลยเหม็นเอาออกไปโอ้ยตุยดีกว่าตุยตุยเอือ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 ตุยตุย
คนที่สูบบุหรี่มักชอบทิ้งบุหรี่ลงตามพื้น กลายเป็นขยะแล้วทำให้คนทั่วไปเดินมาเหยียบ ควันบุหรี่ที่ผู้สูบพ่นออกมาและฟุ้งกระจายอยู่ในอากาศทำให้ผู้ที่อยู่โดยรอบสูดดมเข้าไปและได้รับสารพิษ ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งอย่างดีและอาจเกิดโรคร้ายอื่นๆ บุหรี่ถูกจัดว่าเป็นขยะที่ถูกทิ้งมากที่สุดในโลก บุหรี่เลิกยากแต่เลิกได้ เพื่อตนเองและผู้อื่นนะคะ